งานสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือ GLO ร่วมกับมูลนิธิยังมีเรา ประกาศผลการประกวดโครงการ KID DEE IDOL สองพันยี่สิบห้า ซีซั่น สาม เพื่อเฟ้นหายุวชนต้นแบบด้านคุณธรรม พร้อมส่งเสริมเยาวชนให้ก้าวสู่การเป็นคนคุณภาพในอนาคต ณ ลีโดฮอลล์ สอง สยามสแควร์พันโทหนุนสันสนาคมผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลกล่าวว่าการเข้าร่วมโครงการนี้เป็นโอกาสสำคัญในการเรียนรู้การป้องกันภัยจากการพนันและมิจฉาชีพออนไลน์ปลูกฝังคุณธรรมและการกล้าแสดงออกซึ่งเป็นรากฐานสำคัญในการก้าวไปสู่การเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพในอนาคต
องค์กรทำธุรกิจเกี่ยวกับการพนันการเสี่ยงโชค แต่เราก็ไม่ละเลยนะครับในเรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคมแบบยั่งยืนนะครับที่โดยเฉพาะโครงการนี้เป็นโครงการที่เราดีใจและภาคภูมิใจมากนะครับและเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับที่ร่วมกับมูลนิธิยังมีเรา ในการที่จะทำให้เยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยห่างไกลการพนันนะครับแล้วก็ เขาก็จะไปสร้างเครือข่ายนะครับไปทำกิจกรรมดีๆนะครับสามารถที่จะไปบอกต่อเพื่อนๆนะครับหรืออีกหลายคนที่ไม่สามารถที่จะมาอยู่ในโครงการนี้ได้
ผลสำเร็จเนี่ย ไม่ใช่ว่าใครได้อันดับที่หนึ่งที่สองที่สามเพราะว่าทั้งสิบคนเนี่ยเก่งหมด เพียงแต่ว่าวันนี้ใครอาจจะตื่นเต้นมากตื่นเต้นน้อยมากกว่า แล้วก็สิบคนนี้เป็นเหมือนกับ ตัวอย่างที่เห็นว่าอีกหลายร้อยหลายพันเด็กๆที่มาร่วมอบรมกับเรานะฮะได้เป็นเมล็ดพันธุ์ที่เป็นต้นกล้าที่ดี แล้วก็จะเป็นอนาคตที่ดีของประเทศทำให้ประเทศชาติเนี่ยขับเคลื่อนไปในทางที่ถูกที่ควร
การประกวดในปีนี้มีความพิเศษกว่าซีซั่นที่ผ่านมา โดยได้จัดกิจกรรมรถโชว์ทั้ง สี่ ภาคทั่วประเทศ เพื่อสรรหาเยาวชนกว่า แปดร้อย คน เข้าสู่กระบวนการคัดเลือกให้เหลือ หนึ่งร้อย คน เข้าร่วมกิจกรรมคิดดีแคมป์ต้นกล้าดีมีคุณธรรม รู้เท่าทันพนันออนไลน์ และคัดเลือกให้เหลือเพียง สิบ คนที่ได้ขึ้นเวทีรอบชิงชนะเลิศ ผลการประกวดรางวัลชนะเลิศฝ่ายชาย ฟิรดาวจากโรงเรียนเวียงสุวรรณวิทยาคมจังหวัดนราธิวาส ฝ่ายหญิง ขนุนจากโรงเรียนสาครพิทยาคารจังหวัดสตูล
เราก็ได้รับความรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับพนันออนไลน์หรือว่าการเทคนิคการพูดซึ่งเป็นประโยชน์กับ เยาวชนรุ่นใหม่อย่างพวกเราค่ะแล้วก็ในส่วนของในกิจกรรม KID DEE IDOL เนี่ยเราก็ได้รับความรู้ในการพัฒนาบุคลิกภาพค่ะเทคนิคการพูดการสื่อสารรวมไปถึงการแสดงที่เป็นจิตวิญญาณของพื้นฐานของทุกๆอย่างค่ะหนูรู้สึกว่านอกจากที่เราจะได้ความรู้แล้วเราก็ยังได้มิตรภาพจากเพื่อนๆจากทั่วทุกมุมประเทศเลย
ผมเองนะครับมาไกลนะครับจากปลายด้ามขวานะครับ หนึ่งพันสองร้อย กว่ากิโลนะครับถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับที่ได้มานะครับได้ทักษะประสบการณ์อะไรหลายๆอย่างนะครับเพื่อที่จะนำไปใช้นำไปต่อยอดปรับใช้ในพื้นที่นะครับแล้วก็ผมเชื่อนะครับว่าพวกเราทุกคนสิบคนในนี้มีความตั้งใจนะครับที่อยากจะมาขับเคลื่อนสังคมด้วยความคิดก็ความสามารถของแต่ละคนนะครับ
สลากกินแบ่งรัฐบาลก็ไม่ใช่เป็นเพียงแค่สำนักงานสำนักงานหนึ่งแต่ว่าเป็นการที่เรานำรายได้จากทุกอย่างเนี่ยมาส่งต่อคืนสู่สังคมพวกหนูก็อยากจะขอขอบคุณที่เห็นความสำคัญของเยาวชนแล้วก็ตระหนักแล้วก็พร้อมที่จะส่งต่อค่ะ
เยาวชนที่ได้รับรางวัลทุกคนจะได้รับโล่เกียรติยศ และทุนการศึกษาคนละ หนึ่งหมื่น บาท เพื่อสนับสนุนการเรียนรู้และพัฒนาศักยภาพอย่างต่อเนื่อง เอกพลบำรุงไทยถ่ายภาพ กนกรัฐโกวิชัย ทีมข่าวเศรษฐกิจไทยรัฐทีวี รายงาน